สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
วันนี้ เรามาปิคนิคที่ หาดแก้ว
หาดแก้วที่ชะอำใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
เรา
เพราะว่าทริปรอบนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันอาทิตย์หน้า
ใช่ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว คลิปต่อไปเรา
ไปกางเต็นท์กัน
เดี๋ยวแล้วก็ไปนอนห้องพัก
ไปกางเต็นท์ก่อน
ก็นอนห้องพัก
แล้วเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศที่หาดแก้วใช่ไหมครับวันนี้เรามาปิคนิคเราก็ไปแวะซื้อ อาหารทะเลเหมือนเดิมครับที่เดิม
ปลา
มีปลา อันนี้อร่อยมากครับทอดมัน แล้วก็ปูครับยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวลองมาดูครับตอนแกะแล้วว่าตัวใหญ่หรือเปล่า
ก็มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
จิ้มน้ำจุ่มจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้ยน้ำจิ้ม
มันคืออะไร
แล้วมันคืออะไร
มันจะอะไรและกินยังไง
อ๋อไป
จิ้มน้ำจุ่มมันจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อพร้อมยัง
ห้องแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วลงทางไหนดีอะ
ตรงนั้นน่ะ
ลงทางโน้นเหรอทางนี้เหรอ อ๋อ
ไปได้
แล้วไปเล่นตรงไหนอะ
นู่นตรงนั้นน่ะ
อ๋อน้ำทะเลใสปะ
เข้าไปได้
ไปเลยครับไปเดี๋ยวไปดูครับ น้ำทะเลค่อนข้างใสครับ ช่วงใกล้เดือนเมษาครับ
ไปนู่นมา
ไปครับ
วางไว้ตรงไหนดี
ตรงนี้ก็ได้ครับถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ก็ได้
เราจับทรายดูแล้วครับ ทรายนิ่มมาก
อ๋อใส่นิ่มมากเลยเหรอ ไปเลยครับไปเล่น ไปเลย
ใครดูบทวิ่งนะ แล้วใครดูบทวิ่งนะ
ได้ครับ ไปเลยลุย อันนี้ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะแลนด์มาร์คครับหาดแก้วจะมีต้นไม้ ตัวนี้ครับต้นนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหาดทราย หาดทรายค่อนข้างกว้างครับ สะอาดครับใช้ได้เลย ไปครับ มาเร็ว ไปอันนี้ก็จะกางเต็นท์ได้นะครับ เห็นไหมครับหาดทรายกว้าง บรรยากาศสดชื่นครับกางเต็นท์ได้ครับบริเวณนี้ ค่ากางเต็นท์ไม่แน่ใจครับ แต่ถ้าเกิดมาเล่นน้ำทะเลอย่างเดียวก็ คิดค่ารถ60 บาทครับ ห้องน้ำ10 บาท <laughs> ฉี่5 บาทครับ ไปครับ นู่นไปเล่นตรงนู้นตรงนู้น
น้ำทะเลเค็มมาก
เอ้าน้ำทะเลเค็มนี่ครับ ไปเดินไปเล่นทางนู้นนู่นตรงนู้น ตรงนี้น้ำมันไม่ไหล เปียกเปียกครับเปียกเปียก เดินไปครับเปียกเปียก เดี๋ยวทรายกระเด็นเข้าตาไป หาดทรายค่อนข้างกว้างครับ อยู่ห่างจาก หาดชะอำก็ประมาณสัก10 กิโลครับ ไปครับ วิวสวยครับ อันนี้ เนี่ยเขาก็จะมีคนมากางเต็นท์ครับ แต่ลมค่อนข้างแรงครับ กางไฟชีตน่าจะไม่รอดนะครับ ไปครับน้องโปรดก็ชอบเล่นน้ำทะเลครับ น้ำใสครับ คลื่นไม่แรงด้วย ขุดอะไรครับ
คนหาสมบัติ
ขุดเลยนะ อ๋อขุดหาสมบัติ วิวดีครับสดชื่นอากาศเย็น ประมาณตอนนี้ประมาณ4 โมงครับ แดดไม่แรงมากครับ ลมพัดเย็นสบาย เดี๋ยวเปียกกล้องครับเดี๋ยวเปียกกล้องเดี๋ยวเปียกกล้อง ไปเล่นเลยครับไป
พ่อหนูนั่งฝึกหน่อย
ไม่เอาไม่ดูอ่ะถ้าโยนเล่นไม่ดูอ่ะ โยนไปเล่นน้ำทะเลดิครับไป
ไปเล่นตรงนู้นไง
ตรงนู้นไม่เอาตรงนู้นน้ำมันไม่ไหลอ่ะ น้ำมันสกปรกครับมันไม่ไหลจะเล่นเหรอ ไม่เล่นตรงนี้เหรอ
ถ้าไปเล่นตรงนู้น
ก็ไป
คนอยู่นี่ครับหัวใจ
กดได้ไป ตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยไหลอ่ะ ก็ชอบเล่นแอ่งนะ ชายหาดไม่ยอมเล่นไปเล่นแอ่งน้ำ เล่นเลยจะเล่นก็เล่นครับ
น้ำมัน
จะเล่นเลยก็เล่นเลยครับ
อันนี้คือน้ำมัน น้ำมันอ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่ ฟองมัน อย่าเดี๋ยวกล้องเปียกครับเดี๋ยวกล้องเปียก
ใครพ่อใครตาให้หน่อยเจ็บตา
ทำไรนะ
ขยี้ตา
ไม่ได้ขยี้ตาหรอกเราทำไมมันเจ็บตารู้ไหม เราก็โดดไง แล้วน้ำทะเลมันก็เข้าไง ใช่ป่ะ เคยช่วยกระโดดมันเนี่ย หาดกว้าง อากาศดีตอนเย็นน่าจะโอเคครับเดี๋ยวรอดูตอนเย็นครับ ให้น้องโปรดเล่นน้ำถึงตอนเย็นเลยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านกันมืดๆ ไปดิครับเล่นทรายไปดิ โอ้เป็นหลุมเลย ระวังเข้าตา ขุดหลุมดิขุดหลุมดิครับขุดหลุมดิ เอาลึกๆเลยนะ
พ่อน้ำทะเลผุดขึ้นมาเลย
อ๋อก็ขุดหลุมมันก็ต้องมีน้ำนี่ใช่ไหมล่ะ โอ้โอ้โอ้ปลานอนปลานอน น้ำทะเลใสกว่าช่วงเดือน มกราครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะมารอบสุดท้ายน่าจะเดือนมกราครับ น้ำทะเลยังขุ่นอยู่นะครับ อันนี้ก็โอเคกว่ารอบล่าสุดนะครับน้ำทะเล ใส แต่ก็ไม่ถึงขั้นใสมากตามถึงพวก ตามอยู่บนเกาะครับน่าจะใส เป็นสีฟ้าเลยครับ อันนี้ก็คือถือว่าโอเคแล้วครับ ตามชายหาด
พ่อดูน้ำขนทราย
เอาไปไหนนะ
ขนทราย
อ๋อเหรอ ไหนทหารเนี่ยทหารคานลาบดิทหารคานลาบดิ อ๋อทหารคานไปดิอ๋อ อ๋อทหารคานหลบระเบิดหลบระเบิด ไหนทหารหลบระเบิดดิคานหลบระเบิดหน่อย ดึงเกงขึ้นหน่อยดิตี ตีดึงเกงขึ้นหน่อยดึงเกงขึ้นหน่อย ดึงเกงขึ้นหน่อยเกงหลุดอ่ะ
ตัวจุดนัดติ๊ก
อย่าเดี๋ยวใส่เข้ากล้องครับ
เป็นน้ำระเบิด
นะ
ไฟระเบิด
อ๋อระเบิดระวังเข้าตาแล้วกัน
โอ๊ย
อืม เห็นไหม เห็นไหม
พ่อเปิดไปวิ่งลงเนิน
เออไปเถอะครับไป โอ้นี่ โอ้มีไข่ด้วยครับตัวใหญ่เลยแม่ซื้อมา จากสะพานปูชักครับ อันนี้ก็ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ โอ้อันนี้กินไปยังเนี่ย เชี่ยวว่าเห็นขโมยกินอยู่ โน่นดูน้องโปรดไปเล่นนู่นโยนทรายเล่น ทรายยังไม่เข้าตายังไม่รู้ตัว แต่ไม่น่าเข้าครับลมพัดไปทางอื่น โอ้อันนี้เขาก็จะมากางเต็นท์กันครับ
เรามากางที่นี่เหรอ
ไม่เอา <laughs> ไม่เอา
แล้วเราจะไปกางที่ไหน
ไข่น่ากินมากเลยนะ
โอ้ยทรายเล่น
เจ๊
ปอด
เจ๊เดี๋ยวเข้าตาครับ ขึ้นมาเล่นข้างบนแล้วครับเมื่อกี้ข้างบนเจ๊ เจ๊ ไม่โยนทราย ไม่โยนทรายเล่นเดี๋ยวเข้าตา กินน้ำก่อนยังไม่ได้กินน้ำเลยครับไปกินน้ำก่อน มาแล้วครับ ไปกินน้ำก่อนแล้วครับ กินน้ำก่อน
เอาเร็วเป็นน้ำ
นั่นน่ะดูดน้ำเลย
อย่าโยนทราย
อย่าโยนทรายเพราะว่าพอทรายเข้าตาแล้ว แสบตาเลย มันทรายมันเป็นเม็ดเล็กๆอะครับ พอมันเข้าตาแล้วมันจะเอาออกไม่ได้ครับแล้วมันต้องลืมตาในน้ำมันถึงจะออกอะ แล้วเราก็ลืมตาในน้ำไม่เป็น ทรายเห็นป่ะทรายมันเป็นเม็ดเล็กๆใช่ไหมพอเราโยนใช่ไหมมันเข้าตาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาหัวจุ่มเอาหน้าจุ่มลงไปในกระป๋องอะแล้วก็ลืมตามทรายมันจะออก แล้ว และข้อสำคัญคือ เราลืมตาในน้ำไม่ได้ มันก็จะแสบตาอยู่นะคาอยู่ในลูกตานะ
เข้าไปแล้ว
ไปเล่นก่อนเดี๋ยวไปกินน้ำยังไม่ได้กินน้ำเลย ไปเด็กไปเล่นเลยไม่เป็นไรหรอกโอ้เนี่ยไม่เห็นมีใครเลยไม่มีคนด้วยไม่ชอบอ่ะ จะเล่นอะไรก็เล่นแต่สอกแต่เต๋แต่อย่าโยนทรายเล่นนะเออ เอาไปเดี๋ยวไปเล่นเนี่ยของใครก็ไม่รู้แต่เล่นได้แต่ก็ทิ้งไปนี่แหละไม่ต้องกลับบ้านครับ เนาะ เออไปเดี๋ยวเอาไปเล่นไป
เพราะว่าของเรามีแล้ว
เอออย่างไม่ใช่ของเราด้วยไงครับ
ของเรามันเป็นสีเขียว
เออมาของเราเลยเนาะ เหมือนของเราเลยเนาะ
เข้าไป
ไปเลยไปเลยไปอยู่นั่งอยู่นี่แหละ
เข้ากินน้ำ
ยังไม่ได้กินเลยไง
เมื่อไหร่พ่อจะกิน
เราก็ลงไปเล่นก่อนก็ได้ ไม่มีใครหรอกไหนมากเขาขึ้นกันหมดแล้วน่ะ อยากเล่นอะไรก็เล่นไปเลยครับ
ไม่ตกแข่งแน่เลยต้นไม้ตกแข่ง
ไปครับไปดิไปเล่นไปครับ ไป เล่นน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับไปอาบน้ำกันไป ไปครับไปเร็ว เร็ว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 ไปอาบน้ำกันครับ ที่นี่ก็จะมีร้านค้าด้วยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเกิดใครไม่มี น้ำแข็งหมดหรือว่า
พ่อครับ
ไม่ได้ซื้อของมาครับร้านค้ามีขายครับ
พ่อครับ
ห้องน้ำก็จะเป็นประตูสีฟ้าทางนู้นนะครับ
พ่อครับ
ไปครับ
พ่อ ถ้าเปิดอ่านน้ำเสร็จไปกินติม
ไม่เขาไม่ได้ขายครับ ไปครับ
ออกไปเซเว่นเดี๋ยวเปิดซื้อติม
ไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนครับ ไปเดินไปอาบน้ำกันเดินดีครับ ไปครับ ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นห้อง อาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำครับมีสองฝั่ง ครับเดี๋ยวให้น้องโปรดอาบน้ำก่อนครับ ไปครับไป อาบน้ำ ไปครับ เราก็เล่นน้ำเสร็จอาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรากินข้าวใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมครับ ฝากกดติดตามช่องน้องโปรดพาเพลินครับ แล้วไงต่อครับ ฝากกดติดตามช่อง น้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราใช่ไหมครับ ขอบคุณที่รับชมครอบครัวของเรานะครับ แล้วเจอกัน คลิปหน้าครับว่า จะไปเที่ยวไหนกันใช่ไหมครับ enjoy ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
นอนเร็ว
บ๊ายบายครับ
ฝากกดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราน้องโปรดพาเพลิน